นี่ค่ะวันนี้เรามาดูของเล่นที่ได้มาจาก ทัศนศึกษาที่วิทยาศาสตร์อีกแล้วครับท่าน นี่นะก็จะเป็นนี้ มีอีกนะมีอีกสรัมด้วยนะสรัมคราวนี้สรัมอีกแล้วเหรอไม่ใช่สรัม มันคือสรัมน้ำลายเอเลี่ยนเลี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 ยนมันเลียนเลียนเลียนฮ่าฮ่าฮ่า มันก็คือสรัมน้ำลายเอเลี่ยนนะ <coughs> เดี๋ยวแกให้ดู <coughs> ดูนี่ก่อน สีม่วงเราใช้เอาไปทำสรัมแล้วอะ เอาไปใช้ทำสรัมที่ทำเองอะเอาไปใช้บุ้งเลี้ยวอะเพิ่งซื้อมาวันเดียวเอ้ยเป็นฟองอากาศอะเป็นฟอง นี่นะ นี่นะ หล่นนะหล่น มันก็คือรูป มันเป็นรูปอันนี้เป็นรูปอันนี้เป็นรูปเป็นรูปลูกกระตา เซฟี่แรร์ เฮ้ยมันเป็นรูปลูกกระตาขึ้นมานะ มันไม่มีตาดำด้วยนะ เป็นรูปลูกกระตาขึ้นมาเห็นไหม ต้องเห็นอยู่แล้ว น่ากลัว แต่มันเรารู้แล้วนะว่าอันเนี้ยทำยังไง มันคล้ายๆอย่างเงี้ยเรารู้ว่าทำยังไงให้เอากาวผสมกับน้ำเยอะๆนะ แล้วก็ไปใส่เจลาตินเหลวเจลาตินน่ะ ไปใส่เจลาตินที่มันเอาไว้ทำเยลลี่อ่ะ นี่นะ มันก็จะได้อย่างเงี้ยเป็นน้ำลายเอเลี่ยนอ่ะ ตลกดีนะ รู้ว่าสีม่วงกัน แล้วสีม่วงนะก็จะเป็นนี้ ออกสีออกสีอะไรอะไรอะไรมันก็คือรูปปูนั่นเอง นี่นะรูปปู นี่นะ นี่นะ เป็นรูปปูนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกด subscribe สับตะไคร้และกดไลค์ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายลาไปก่อนนะคลิปสั้นๆนะ บ๊ายบาย